เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Peroxide วันนี้ครับผมจะมาทำการรีวิวพลังใหม่ เออ ว่าจะทำตั้งนานแล้วนะแต่ติดฟาร์มมากไปหน่อย อ่ะ วันนี้ผมมาทำคลิปให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบถามเข้ามาว่า พี่ Schrift ใหม่ดีไหมพี่เวอร์ vermin ดีไหมได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูกันแบบชัดๆเลยอ่า
คือ
แล้วมันก็มักจะมีอุปสรรค ตลอด ตลอดเลย <laughs> อืมแล้วมันก็ไปไปไง อ้วนตีนะ เมื่อกี้มันน่าจะพลังใหม่ด้วยนะ พลังไอ้เนี่ย
ใช่
จากตัว skill block อะ
ใช่ใช่มันเหมือนเป็นก้อนกลมมนุษย์ยิงใส่เราเลย
อ๋อบีม เสียงเองเหมือนไอ้นี่เลย เอเลี่ยน
เป็นเลยเลยเด็ดขาด
อ่าโอเค ช่างมันก็แล้วกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนตัวพลังใหม่กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง และ skill หน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ่า skill Schrift นะครับ จะมีทั้งหมดสาม skill นะ พลังจะอยู่แค่ระดับ rare เท่านั้นเอง แต่จะบอกว่าโอกาสออกยากกว่า Legendary <laughs> Forest อะผมออกสองครั้งออก Vermil ครั้งเดียว จริงๆ นะ ค่อนข้างออกยากหลายๆ คนพยายามรีหาไม่ได้ก็มีนะครับ แต่ผมได้มาแล้ว อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง อ่ะ เราจะมาดูพลังแรกกันก่อนนะครับ พลังแรกนะมันจะเป็นการยิงธนูออกไปนะ แล้วก็ลากขึ้นลากลง เดี๋ยวดูดีๆ มันจะเร็วมากๆ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เห็นไหม อ่า ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ นะครับ skill ที่สองมันจะเป็นการส่งแมลงออกไปจับตัว อ่า แต่แนะนำให้ใช้ใกล้ๆนะ skill เนี้ย เพราะว่ามันจะใช้เวลาการเดินทาง skill ค่อนข้างนาน เออ เขาสามารถ dash หนีได้อะไรได้นะครับ skill มันวิ่งตามก็จริง แต่มันได้แค่นิดเดียวนะครับ ส่วน skill สุดท้ายเป็น skill ที่แรงที่สุด แต่ว่าใช้ยากที่สุดนะครับ นี่เลย อ่า ประมาณนี้นะ ค่อนข้างใช้ยากนิดนึงนะครับ skill สุดท้ายนะ อ่ะ เดี๋ยวบีมฮิวก่อน ส่วนวิธี combo เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สมมุติว่าเราพุ่งไปจับตัวเขาได้ปุ๊บงี้ใช่ไหมหนึ่งสองสามกดหนึ่งปุ๊บปุ๊บ หนึ่งสองสามแล้วกดสอง นี่คุณดู damage ที่ผมทำ นี่แค่ตีธรรมดาบวกกับสอง skill ครับ หนึ่งส่วนสามของหลอดแล้ว ถ้าโดนแบบนี้ครบสามทีก็คือเรียบร้อยครับตายนะสำหรับใครที่เป็นสาย เอ็ม วัน เทพๆ แล้วก็หา skill ต่อ combo ดีๆ ผมบอกเลยว่า vermin นี่ผมให้อยู่ สาม เอส เลยมันดีแบบดีมากๆ มัน skill มันแรงแบบไร้เหตุผลมันแรงมากเลยเว้ย แล้วมันเร็วด้วย เนี่ย เนี่ยยังไงท่าเนี้ยก็บล็อกไม่ได้กันไม่ได้นะ แล้วก็อันนี้อีก แล้วคุณสามารถตามแดดมายิงอะไรก็แล้วแต่เลย อันนี้ก็แล้วแต่ step คนเลย แต่ว่าประมาณนี้เลยคือมันโหดมาก เดี๋ยวผมจะให้ลองดูเคส พี วี พี จริงก็แล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวบีมฮิวเลือดเต็มแล้วเดี๋ยวลอง พี พี กัน
โอ้โห พี วี พี ด้วยสายสปิริตโอ้ my god
เอ้ย มันก็ต้องลองกันสักนิดสักหน่อยแหละนะ เอ้ยแต่ผมยังไม่ได้ดู ulti เลย เดี๋ยวให้ดูตอน พี วี พี จริงอะไรก็แล้วกันมา หนึ่ง สอง สาม มา ไอ้น้อง เฮ้ย นั่นไงกูว่าแล้วว่ากูต้องโดน อันแน่ไม่โดน ไม่โดน ไม่ถึง ไม่ถึง โดนครับผม
อ้ว
นี่ลงมาแล้วกูสาดได้นี่เลย <laughs>
ไม่ไม่เหมือนในศาสตร์ที่พี่คอมโบไว้
แน่นอนเขาเรียกว่าหลอกล่อ <laughs> ใครมันจะไปทำตามหลักสูตรแล้ว โอ๊ย โหตัวนี้เจ็บ เจ็บมาก
อยู่ไหนวะอ๋อไอ้เคียอยู่บนอากาศอยู่
<laughs> หาไม่เจอสิไอ้หนุ่มน้อย อันนั้นแน่หลอกหลอก อะไรพุ่งเข้ามาทำไม
โอ้โหโดนได้ยังไง
นี่มันอยู่ในการคาดการณ์ไอ้น้อง
มันโดนได้
ท่านผู้ชมก็ดูความเหี้ยดิ เนี่ย แล้วถ้าเกิดอยู่ในมือคนเก่งกว่าผมอ่ะ เออ นี่ผมไม่ใช่สาย พี วี พี นะ เออ เพราะมัวแต่ทำคลิปนะ ไม่ได้ฝึกเลย
โอ้โห
มาไอ้น้อง
คนเล่นกีตาร์ไม่เป็น
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดู ulti ก่อน เดี๋ยวบีมอยู่เฉยๆนิดนึง ให้ดู ulti
โอเค
ulti นะครับ มันจะเป็นการพุ่งเข้าไปแบบนี้ดูนะ จวก ไม่ถึง โอเค เขินเลยกู
<laughs>
เอาไว้ดูนอกรอบ พูดต่อ <laughs> ระยะมันสั้นนะ ระยะมันสั้นต้องหาจังหวะใช้ดีๆ นะครับ แน่โดน
โอ้โห
โดน โดนไอ้น้อง
ท่าแม่งเจ็บมาก
อ่า รู้ว่าจะเข้ามาไอ้หนุ่มน้อย แล้วก็รู้ว่ายังไม่ออกไป เขาเรียกว่าอ่านเกมขาด เรียกว่าอ่านเกมขาด เรียกว่าอ่านเกมขาด ไอ้หนุ่มน้อย แล้วขออนุญาตขี้โกงนะครับ เดี๋ยว อะไรใครเขาจะไปบวกในนั้นบ้าหรือเปล่า เขาเรียกว่าแดดหลบแบบดิจิตอลไอ้น้องขึ้นไปบนอากาศ เอ้ยเกินไปเกินไป เอ้ยมันก็ฮิวเฮี้ยเกินมันก็เฮี้ยมันก็เล่นเฮี้ยเกินไอ้หนุ่มน้อยอันนั้นแน่หลบเขาเรียกว่าหลบออกมาก่อน
<laughs>
โอ๊ะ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 ดูดิตีไม่เข้าเลย เอ้ยโทษทีนะติด perfect block เขาเรียกว่าปัดออก
เฮ้ย
โดนไหม เรียบร้อย ปรูด เอาไม่เข้ามาฉันจะเข้าไปเองนะ
ใจหาย
โอ้โหไอสัตว์แม่งเลงบนฟ้าไอเฮียนี่สอยกู รู้เยอะกันไปแล้วจะหนีไปไหน มาดิมาดิ เฮ้ยยังไง บูด ว่าไปแล้วว่าแกจะต้องมาไม้นี้ ฉันละรู้ทัน ไม่มีทางไม่มีทางโทษทีนะน้องพี่แปลงได้อีกละ
เองตาย
อ้าว เอาตายล่ะ
ผมไม่อยากไม่อยากเล่นไอ้ไอ้นี่เพราะอันนี้เนี่ยแหละเพิ่งป่าโดนตัวเองนี่แหละ
<laughs>
เหมือน
นะ
อ่ะลองลองท่าอันติเนาะอ่ะ
อ่าลองท่าอันติก่อนนะ อันตินะครับลองไอ้ที่นี่เลยไม่รู้อีโนอีเน่ใช่ไหม จิ้มแม่งเลยจวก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  นะครับมันจะติดสิ่งที่เรียกว่าเอาให้ ไม่ให้ทางนั้นแหละหายมึงอะ <laughs> เห็นว่าเลือดสังเกตว่าเลือดเขาจะไม่ลดนะครับเพราะว่า อันติของ vermin คือการเอาอ้าว
โอ้โห skill block
โอเค คืออย่างนี้อย่างนี้ ulti ของ vermin นะครับมันคือการ ฝังเชื้อโรคไว้ในร่างกายเชื้อโรคเนี่ยมันก็ feel อารมณ์คล้ายๆกับ gem ระเบิดครับ อ่าเมื่อเราโดนเชื้อนี้เข้าไปแล้วนะครับหลังจากนั้นอ่ะ มันจะกักเก็บ damage ทั้งหมดและระเบิดทีเดียวเหมือนระเบิดเลย เออแล้วเมื่อระเบิดมันจะทำการดูดเลือดเข้ามาให้กับเราด้วยนะครับคือแม่งโคตรโกงนะครับโคตรโกงแล้วก็โคตรเก่ง นะครับโกงมากโกงมาก ulti ของตัว vermin โกงมากนะครับแนะนำให้หามาใช้กัน
นั่นผมผม ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าตอนพี่แทงอะแม่งแชร์ให้คนอื่นด้วย
ใช่ใช่มันมันเป็นการเอาเชื้อไปติดคนอื่นได้แล้วทีเนี้ยทุกคนก็จะติดเชื้อนี้ถ้าเกิดโดน
แม่งทุกคนอื่นแม่งติด
damage มันก็จะรอระเบิดทีเดียวไว้บีม
แม่งโคตรเที่ยเลย แม่งอยู่ข้างๆเมื่อกี้ยังโดนเฉยเลยงง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอตีเก็บ stat เดี๋ยวพี่จะเปิดอีกทีอ่ะบีมตีพี่ดิ
โอเค
ตีพี่ให้ติดไอ้นั่นโอเคพอ
A few moments later.
ป้า อ่ะท่านผู้ชมดูนี่นะ ดูนี่นะ อ่ากดเลขเจ็ดพุ่งเข้าไปจวกใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวรอดูเลือดบีมหลังจากนี้อ่ะบีมเดี๋ยวพี่ขอตีธรรมดา เห็นป่ะสังเกตไหมว่าเลือดบีมจะไม่ลดเห็นป่ะ
อ๋อเออแต่มีเลขเนี่ยโอ้โห
อ่า นี่ระเบิดแล้ว นี่แล้วผมจะได้เลือดคืนเห็นป่ะเมื่อกี้ผมตีแค่นิดเดียวเองนะ
ครึ่งหลอด
ตีไปแค่นิดเดียวเองนะสองชุดป่ะบีมนะ
ใช่
สองชุดกับ ulti ครึ่งหลอด คือมันโกงแบบ
ไม่ได้แบบไม่ได้แบบเอา skill อะไรมา
บีมบีมวิ่งวิ่งเอาเชียร์อ๋อเชียร์ไปตีคนอื่นไม่ได้แล้วดิมันน่าจะระเบิดแล้ว
ใช่
ใช่แต่มันมันไม่สามารถตี
ต้อง
stack เหมือนตัวไอ้นี่ได้นะ แต่ผมไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดมันเวลเยอะกว่านี้ มันอัปเกรดเวลได้นะผมเป็นแค่เวลหนึ่งเนาะไม่รู้ว่าเวลสามมันจะโหดกว่านี้ไหม นะครับจะแรงกว่านี้หรือจะอะไรกว่านี้หรือเปล่าเพราะผมไม่ได้เก็บในส่วนตัวหลอดโวลเลยนะฮะเออ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดู เอ็ม ทู Counter กันนะตีมา ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย
โอ้โห เทศาสตร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีดิชอบอ่ะขออีกที จิ้ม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  เฟี้ยว
แรงแรงเอาเรื่องเลยนะ
แรงด้วย ตีอีกที จิ้ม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 ไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์อย่างเหี้ยเลยท่านผู้ชมเอาเดี๋ยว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 โดนแดก
ใช่อ๋อตกใจตกใจ
ตกใจทั้งคนนะ เฮ้ยผมว่า
M เอ็ม ทู พี่ก็โกงพี่ตีตีคนคนล่วงใช่ไหมพี่กด
โหดมาก
เอ็ม ทู กาอากาศมันจะพุ่งไปทับตรงเพื่อนมันเลยไหม
เชี่ยโคตร
ผมคิดว่ามันน่าจะแบบไปไปโดนคนที่ตีปกติจะมีใช่ไหมนี้แล้วก็ตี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 
แล้วเราก็ เอ็มทูตามเลยใช่ไหม
แล้วล้มใช่ไหม แล้วแล้วก็ เอ็ม ทู ตามมันก็จะพุ่งไปทุบหัวต่อ
เออว่ะ
งานขึ้นฟ้างานขึ้นฟ้าตีตีผมล้ม แล้วพี่ก็ เอ็ม ทู โอ้โห แล้วนั่นอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าพวกกูเป็นเพื่อนกันอะ บอกไว้ก่อนนะ มันคิดว่าพี่ทำร้ายผมไปดูดิ
โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยคิดว่าน่าจะไม่ตกหล่นอะไรแล้วนะครับทั้งวิธี combo ก็ให้ดูแล้วทั้งรีวิว skill เปล่าๆก็ให้ดูแล้วนะครับ ulti skill ต่างๆนู่นนั่นนี่ให้ดูครบหมดแล้วนะไม่น่าเหลืออะไรแล้วล่ะอ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็จะมาเร็วไปเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนั้นอยากกันด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ผมกับน้องบีมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย